สวัสดีครับวันนี้ พามาดู ซอสสุขใจหรือเสี่ยโอ๊ตนะครับ มาทำ ตู้สิบนิ้ว กันชนนะครับ สองคู่ครับ ตีมาเป็นเดือนแล้วครับยังไม่เสร็จ สวัสดีด้วยครับ ได้ฟังไหมโอ๊ตวันนี้
โอ้ย
โอ้ย อีกนานโอ้ โครงการเป็นปีครับ
สงกรานต์เจอกันงัดแน่นอน
สงกรานต์เจอกันครับแน่นอนครับคันนี้ครับ ซอสสุขใจนะครับ ผมทีมด้วยเสียวิทย์ครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้จะ ทำเหมือนมิกโลทำเป็นกันชนเลยครับ เดี๋ยววันนี้จะพากัน ขึ้นโครงเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ยึดนะครับ แน่นหนาให้แบบ ทนทานหน่อย บนก็จะตรงหลังสปอตไลท์ก็จะเป็นแปดนิ้ว สี่คู่ครับ ล่าง สิบนิ้ว มิกโล สองคู่ครับ ภายในครับเนี่ย ก็จะเป็นดอกสเปด สิบสองคู่หนึ่งครับ เนี่ยครับ มีฐานแบตใหญ่แบตเครื่องเสียง ก็อีกตัว เสียงกลาง ตัวนี้เป็น ดัม ยิงหลังจะไม่มีตู้เบสนะครับปกติ ทางทีมงานก็ส่วนมากจะเป็น ตู้เบส ใต้กันซีนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็รอชมครับ ก็เดี๋ยวรอชมตอนเสร็จนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะครับครับผมฝากติดตามด้วยครับเสมเจริญทรัพย์นะครับ